สวัสดีครับ Hello guys. Um, I'm going to show you guys some fox foxglove. Um, these are like purple ones, and then we have like cream colored ones and stuff like that. So I'm going to be showing you the purple ones.
These are pink, honey.
So, oh, pink. <laughs>
Yep.
That's a purple. Um, I'm not gonna open them up because that's just gonna be not
Yeah, we'll wait. Don't.
Yeah, they are not blooming yet.
Yeah.
but-
Let's just go and see the other color right there. We have like the, those are the one that already opened right there. And we have um, dianthus right here. Look. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้น้องทอมมี่กับคุณแม่พาเพื่อนๆออกมาชมสวนนะคะ ตอนนี้ดอกไม้เรากำลังบานนะคะ เพื่อนๆมีผีเสื้อแล้วก็มี foxglove แล้วก็มีอืมอะไรนะลูกอ่า calendula นะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะเป็นสีมีสีชมพู ตัวที่ยังไม่เอ่อบานดีนี่จะออกสีครีมครีมๆนะคะ แต่พอบานเต็มที่จะออกสีม่วงอมชมพูแบบนั้นเนาะแล้วมาดูความงามของผีเสื้อเราสิคะเพื่อนๆคะพุ่มใหญ่มากเห็นไหมอันนี้ใช้เวลาปลูกหนึ่งปีเต็มนะคะ เราจะได้พุ่มใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมครับลูก นี่นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะเลยนะครับอุ้ยอย่าเด็ดของแม่ครับอ่าพอแล้วนะไม่เด็ดนะครับ ช่วงนี้อ่าอ่าอาทิตย์หน้านะคะ คุณปู่กับคุณย่าจะมาหาน้องทอมมี่กับครอบครัวของเราเนาะนี่เป็นช่วงเวลาที่perfect มากเลยค่ะ คุณปู่กับคุณย่าจะได้เห็นดอกไม้สวยๆในสวนเราใช่ไหมครับลูก นี่มาดูคุณแม่ปลูกอ่ารวมกันครับ มีสีชมพูแล้วก็มีอ่าสีบานเย็นด้วยนี่เดินมาดูตรงนี้ ตรงนี้จะรกๆหน่อยนะคะ เป็นทางเข้าอ่า greenhouse ของคุณแม่เนาะ นี่ดูอันนี้เป็นสีเหมือนบานเย็นชมพูออกกำมะหยี่นะคะ โอ้โห ดูสิสวยไหมครับ นี่ นี่ก็มีสีชมพูอ่อนๆด้วยตรงเนี้ยเราปลูกไว้เต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมาดูดอกคาเลนดูล่าค่ะ เป็นหนึ่งในดอกไม้โปรดของคุณแม่นะคะ อันนี้เป็นอ่า gladiolus นะคะ แต่เขายังยังไม่อ่าแทงช่อดอกขึ้นมาเนาะเนี่ยคุณแม่ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วอ้อตั้งแต่ปีก่อนค่ะ ตอนนี้ได้อ่าจำนวนอ่าเยอะเหมือนกันนะคะ เขาเริ่มแตกหน่อแตกกอขึ้นมาเนาะนี่มาดูค่ะ อันนี้เป็นคาเลนดูล่านะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทราบนะคะ คุณแม่อยากจะบอกว่าคาเลนดูล่าเนี่ยกินได้นะคะ เพื่อนๆกลีบดอกของเขาเนี่ยเราสามารถนำไปโรยใส่สลัดได้เนาะกินดิบๆเลยก็ได้นะ หรือไม่ก็นำไปทำชานะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบเนาะนี่เห็นไหมคะ ดอกสีส้มสดมาก นี่มีสีเหลืองด้วยนะคะ คุณแม่ชอบทั้งสองสีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็สีเหลืองนี่กำลังจะบานนะคะ โอ้ชอบจังเลย ข้างหลังนี้เป็นเอ่อ Beehive นะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่าบ้านผึ้งนะคะ บ้านของคุณแม่เลี้ยงผึ้งเนาะ เนี่ยผึ้งก็จะหา กินหาผสมเกสรเนี่ยค่ะ คุณแม่สาเหตุที่คุณแม่ปลูก ดอกไม้ไว้เยอะๆ ก็เพื่อน้องผึ้งทั้งหลายของเราเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆคะ อันนี้มีไอริสค่ะ หนึ่งอ่าสองดอกนะคะ ช่อนี้มีสามดอกสองดอกนี่โรยไปแล้วเหลืออีกดอกหนึ่งนะคะ อุ้ยสี ชื่นใจจังเลยค่ะ สีแบบว่าครีมออกเหลืองๆ แล้วก็มีตรงนี้นะคะกำลังขึ้นมา นี่สวยไหม คุณแม่ชอบต้นของเขาด้วยนะคะ ใบของเขาสวยคุณแม่ชอบ มาดูตรงนี้ค่ะ นี่ก็เป็น Foxglove นะคะ นี่สีชมพูค่ะเพื่อนๆ กอใหญ่มาก ดินของคุณแม่นะคะ เป็นแบบดินดีมากเลยนะคะ เมื่อก่อนดินบ้านเราเนี่ยหน้าดินเป็นดินเหนียวปลูกอะไรไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยคุณพ่อกับคุณแม่ลงมือบุกเบิกนะคะ ปรุงดินขึ้นมาใหม่ทุกอย่างเนี่ยแบบว่าถ้าเมล็ดอะไรก็ตามนะคะ หล่นลงพื้นไปแม้กระทั่งองุ่นที่เราปลูกนะคะเพื่อนๆ องุ่นเนี่ยเมล็ดร่วงลงดินแล้วก็ขึ้นเอ่อเป็นต้นนะคะ งอกเป็นต้นขึ้นมาคุณแม่สังเกตดู นี่คือเป็นสัญญาณที่ว่าจะบอกให้เพื่อนๆรู้ว่าดินเราดีแค่ไหนเนาะ เพราะว่าปกติพวกองุ่นนะคะ เขาจะเอ่อ เอ่อเรียกว่าอะไรนะคะ องุ่นเนี่ยยากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ปลูกหรือไม่เอ่อโดยโดยวิธีชำกิ่งหรือตอนกิ่งนี่ก็ค่อนข้างจะไม่ประสบความเอ่อประสบผลสำเร็จนะคะ แต่ว่า ดินของคุณแม่ดีมากค่ะ ขนาดเมล็ดองุ่นหล่นลงไปนะคะ ยังมีต้นงอกขึ้นมาเลย นี่คุณ เพื่อนๆคะ อันนี้เป็นอะไรครับ ต้นอะไรครับ
Gooseberries.
ต้นกูสเบอรี่เนาะนี่มีลูกแล้วด้วยเห็นไหมคะ ลูกมันนะคะ คุณแม่ชอบกินตอนที่มันดิบๆ อย่าเด็ดนะครับลูก รสชาติเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆ เปรี้ยวเหมือนตะลิงปิงนะ เอาไปเอ่อ กินกับพริกเกลืออร่อยมากเลยค่ะ นี่มาดูต้น Snapdragon ค่ะเพื่อนๆ Here buddy นี่กำลังชูช่อค่ะ นี่เรียกว่า Snapdragon นะคะ นี่ยังไม่บานดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้นจากปีที่แล้วที่แม่ปลูกไว้แล้วก็เขาทนหนาวนะคะ แล้วก็รอดมา แล้วก็เนี่ยค่ะ มี กิ่งหรือว่าช่อดอกขึ้นมาเพียบเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเราปลูกนะ ถ้าถ้าแบบว่า ปลูกระยะเวลาประมาณเดือนสองเดือนเราจะไม่ได้พุ่มใหญ่ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือหนึ่งปีนะคะ ที่คุณแม่ปลูก Snapdragon แล้วเขาก็กลับมาเนาะ เนี่ยได้ พุ่มใหญ่เลย
What is this?
อันนี้อะไรครับ
I don't know. I just um,
โอ้ อัน นี้เป็นเอ่อดอก poppy ครับ poppy buddy ดอก poppy ค่ะเพื่อนๆเขาโรยไปแล้ว อันนี้ก็จะน่าจะกลายเป็นเมล็ดเนาะ
I
เดี๋ยวไปดูอะไรครับ
saw I saw a flower back there.
นี่มี Foxglove รอบกองไฟเลยนะคะ ทำอะไรครับ อันนี้ก็มีผีเสื้อค่ะเพื่อนๆ ผีเสื้อพุ่มใหญ่ๆเลย อันนี้ก็เป็นผีเสื้อ อันนี้มีดอกหลอมแหลม เพราะว่าคุณแม่แบ่งขายไปบ้างแล้วนะคะ ก็เลยเหลือดอกน้อยเนี่ยค่ะ พุ่มเขียวๆเนี่ยเป็นตุ้มๆเนี่ยคือเป็นช่อดอกที่ยังไม่บานนะคะ ส่วนพุ่มตรงนี้เขาจะออกดอกปีหน้านะคะเพื่อนๆ ผีเสื้อใช้ระยะเวลาในการปลูกหนึ่งปีเต็มๆ เราถึงจะได้เห็นดอกนะคะ แต่ว่าคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ อะไรครับ
Um, I found a really cool flower.
จะโชว์อะไรเพื่อนๆครับ
Yeah.
เนี่ยผีเสื้อค่ะ โอ้ยน้องทอมมี่เจอดอกไม้ ดอกอะไรครับ อันนี้เรียกว่า petunia buddy ดอก petunia ค่ะเพื่อนๆคะดูสิน่ารักมาก อันนี้เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ เนี่ย this one came from Japan, honey. Yeah, and they are also the edible. สายพันธุ์นี้นะคะสามารถเอ่อเรานำไปทำชาหรือไม่ก็นำไปเอ่อเอ่อกินสดๆก็ได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยพิทูเนียพันธุ์นี้สามารถกินสดได้เลยนะคะ สวยมากเลยเป็นดอกอแรกของคุณแม่นะคะ เห็นไหมโอ้สีสวยไหมครับลูก นี่พิทูเนียเอ้ย <laughs> พิทูเนียดอกแรกของเราเย้ประสบผลสำเร็จ เดี๋ยวคุณแม่จะปลูกเยอะๆ ปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันค่ะ ตรงนี้โอ้ดูดูบลูเบอรี่ก่อนครับ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ยืนอยู่ตรงนั้นครับ โอ้ยดูสิ เยอะเลยบลูเบอรี่นะคะเพื่อนๆ เห็นไหม โอ้โห ดูแต่ละกิ่งแต่ละก้านเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ตอนนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ลูกของเขาเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาใกล้จะสุกเนาะ คุณแม่จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึง เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู อ่า นี่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้มีอ่าบลูเบอรี่อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ Here, buddy. Here. อันนี้ก็บลูเบอรี่ อันนี้คนละสายพันธุ์กับอันเมื่อกี้นะคะ นี่เห็นไหมอุ้ย ปีที่แล้วไม่ได้กินลูกนะคะ ต้นเนี้ย คุณแม่ไม่ได้กินลูกเลย แต่ปีนี้ให้ลูกมาแบบเต็มมากเลยค่ะ โอ้ยดีใจจังเลยเห็นไหมคะ นี่ โอ้โห เต็มต้นเลยตั้งแต่โคนจรดเกือบถึงปลายเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ตรงปลายตรงนี้ก็มีแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะ อันนี้ชื่อสายพันธุ์อะไรนะ คุณแม่ไม่แน่ใจ ทอมมี่มาอ่านสิลูก อ่านก่อนแป๊บหนึ่งดูสิคะลูกของเขาแบบเยอะมาก อ่า อันนี้เรียกว่า blueberry assorted um um เดี๋ยวนะ โอ้ต้นนี้คุณแม่ปลูกมาสามปีแล้วนะคะ Brightwell Blueberry อันนี้ Brightwell ค่ะ ชื่อสายพันธุ์ของเขา
Wait, the pink lemonade one.
Yeah, let's just go and take a look on the um other blueberry. Careful, try not to step on my plant.
This one.
They are everywhere. โอ้ยอันนี้เป็นบลูเบอรี่พันธุ์สีชมพู
Pink love,
ใช่แล้วครับ
pink lemonade.
บอกเพื่อนๆสิ <coughs> ขออภัยค่ะ ชื่อว่าอะไรครับ
The pink lemonade blueberry.
โอ้น้องน้องทอมมี่เก็บสตรอเบอรี่มา ไหนกินให้เพื่อนๆดู สตรอเบอรี่สดๆจากสวนอร่อยไหมครับ อืม อร่อย เดี๋ยวคุณแม่ทำสมูทตี้ให้กิน นี่ค่ะ อันนี้เป็นบลูเบอรี่สีชมพู ซึ่งเราจะเห็นว่ามีโลโก้ตรงนั้น เอ่อ ปักอยู่นะคะ อุ้ยปีนี้มาเพียบค่ะ คุณแม่เห็นปีที่แล้วนะ ได้อ่าได้กินลูกของเขาประมาณสี่ห้าลูกเองนะ ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ เต็มไปหมดเลยอะ่ะ โอ้โห เยอะมาก เนี่ยถึงข้างบนเลย เยอะค่ะ ชื่นใจนะคะ พอเวลาเราได้เห็นผลผลิตที่เราได้ลงมือลงแรงปลูกไปเนาะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ ทางนี้ก็มีครับ ตรงนี้เป็นต้นแอปเปิลนะคะ แต่ว่าลูกยังเล็กมากอยู่เลยเนาะ นี่ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า นี่เห็นไรๆนะคะ มีลูก เห็นไหม นี่ค่ะลูกของเขา เดี๋ยวคุณแม่จะพามาดูตอนนี้เขาเริ่มโตเนาะ ไม่รู้จะติดกี่ลูกดีเนาะ อุ้มน้อง น้องชื่ออะไรครับ
Rosie.
น้องชื่อโรซี่ครับโอ้น้องน่ารักจังเลย น้องเนี่ยเป็นเจ้าเหมียวแมวป่าที่คุณแม่กับ daddy เก็บมาเลี้ยงนะคะ โอ้ยดูสิ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรมากนะคะ คุณแม่ยังแบบว่าเปิดให้แบบแปลงบางแปลงก็ยังว่างๆ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นค่ะผักส่วนมากก็ ถ้าเป็นผักตระกูลพวกผักกาดหรือว่าผักที่เราใช้ทำสลัดเนี่ยสามารถเอาออกมาปลูกได้ แต่ว่าพวกพริกพวกต้นมะเขืออะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ต้องรออีกสักประมาณสองอาทิตย์ถึงอากาศน่าจะกำลังพอดีนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นวิวสวนของคุณแม่ยามเย็นๆนะคะ อันนี้มาดูพุ่มเอ่อ เรียกว่าอะไรนะลิลลี่ ทอมมี่เห็นไหมลูกอันนี้พุ่มลิลลี่นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามนะว่าลิลลี่ของเราจะสวยงามไหม นี่เป็นลิลลี่สีชมพูโอ้โหเจ้าเหมียวมาทำอะไรลูก โอ้โห เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก็เป็นพุ่มลิลลี่อีกพุ่มหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ คุณแม่ปลูกไว้ตรงนู้นตรงนี้เพราะว่าบางทีอ่ะถ้าเราไม่กระจายลิลลี่ของเราเราจะโดนเจ้าตัวโมหรือว่าตัวโวที่อยู่ใต้ดินนะคะเขาจะกินหัวลิลลี่แล้วก็ เราจะไม่มีลิลลี่ให้ชมในช่วงฤดูปีถัดไปเนาะ นี่ค่ะถ้าเราปลูกไว้ตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งก็ยังจะพอเหลือให้แบบว่า เขากินไม่หมดนะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้พุ่มหนึ่งเนาะ แล้วก็มาตรงเอ๊ะตรงนี้มีอ่า ผีเสื้ออีกพุ่มหนึ่งค่ะ ผีเสื้อนี่คุ้มนะคะเพื่อนๆคุณแม่ขายนะคะถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อเนาะปลูกง่ายแล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากแค่ปลูกไว้ในที่ที่แบบว่าร่มลำไรก็ได้หรือว่าปลูกในแดดก็ดีค่ะอันนี้ก็ลิลลี่อีกพุ่มหนึ่งนะคะอ่ากลับมาพูดถึงต้นอ่า ผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อนะคะถ้าปลูก รอบปีก็คือปลูกตอนนี้ปีหน้านะคะเราจะได้เห็นพุ่มใหญ่ๆเหมือนที่คุณแม่ได้ให้เพื่อนๆดูไปเมื่อสักครู่นะคะอันนี้ก็เป็นผีเสื้อค่ะตอนนี้ยังไม่บานเนาะ เห็นไหมยังเขียวๆอยู่ไอ้ตรงพื้นนี่ไม่ใช่ขยะนะคะเป็นเอ่อ เลเบลที่คุณแม่วางไว้ว่าต้นอะไรปลูกอะไรบ้างแล้วคุณแม่ก็จะเอาป้ายมาปักไว้ทีหลังนะคะ นี่คุณแม่ชอบสายพันธุ์นี้มากเลยเพื่อนคะ นี่อันนี้ก็ผีเสื้ออีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่เป็น Foxgloves ค่ะอยู่ใต้เอ่ออยู่ใต้ต้นไอ แอปเปิลนะคะยังบานได้ไม่เต็มช่อเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นแปลงพวกพืชคลุมดินนะคะคุณแม่ อ่า ปลูกไว้ตรงนี้ก็ปลูกอ่าขยายพันธุ์มาตรงนี้ไว้บ้างแล้วเห็นไหมคะเล็กๆเนี่ยเป็นหย่อมๆเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆ fill ไอ ไอแปลงนี้ให้เต็มแล้วก็จะกลายเป็นแบบว่าสีชมพูแบบว่าเป็นเต็มแปลงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ต้นนี้เป็นต้นคัมฟรีค่ะ เห็นไหมต้นคอมฟรีนี่ดีนะคะรากของเขาเนี่ยหยั่งลึกลงไปได้ประมาณ สองถึงสาม ฟุตเขาจะดูดเอาพวก แร่ธาตุพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลา ใบของเขานะคะเราสามารถตัดแล้วก็เอาไป สับสับสับแล้วก็คลุมดินคลุมหน้าดินแล้วเขาใบของเขามีประโยชน์นะคะมีสารมีแร่ธาตุมีไนโตรเจนมีอะไรหลายๆอย่างทำให้เป็นอาหารของ พืชผักของเราได้อย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ต้นเชอรี่นี่เพื่อนๆคะมาดูเชอรี่สิคะนี่เห็นลูกไหมเออดีใจจังเลย ปีนี้ได้เห็นเชอรี่บ้างแล้ว คุณแม่ก็บ่นอยู่ว่าปลูกมาหลายปีแล้วทำไมไม่ติดลูกสักที ถ้าไม่ติดก็จะตัดทิ้งแล้วนะจะปลูกอย่างอื่นแล้วนะคะ ติดแล้วบ้างนะคะแต่ว่าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ นี่ มาดู ผีเสื้อตรงนี้อีกทีนึงค่ะ ส่วนคุณแม่รกๆอยู่นะคะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงฤดูเพาะปลูกขนนู่นขนนี่ออกเข้าออก ก็ยังจะแบบว่าเคลียร์อะไรไม่ลงตัวนะคะ นี่อันนี้บานนะคะ น่าจะบานได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ พุ่มนี้ค่ะ ยังแต่ก็ยังบานได้ไม่ไม่ไม่หมดนะคะ ทุกช่อ เห็นไหมคะ สีสวยมาก อันนี้พุ่มนี้ยังไม่บานค่ะ เห็นไหม แล้วก็มี เอ่อ นี่ตรงนี้ก็พุ่มนี้ก็เห็นไหมคะ เขียวๆนี่ยังไม่บานเนาะ สวยค่ะ คุณแม่ชอบเพราะว่าผีเสื้อปักแจกันก็อยู่ได้หลายวัน หรือไม่ถ้าเราปล่อยไว้ในต้นของเขา เขาก็จะอยู่ได้ประมาณสิบวัน หรือไม่ก็ถ้าแดดไม่แรงเกินไปเขาจะอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์นะคะ หลังจากที่เขาบานแล้วเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นผีเสื้อเหมือนกันเห็นไหม แล้วมาดูค่ะ ตรงนี้เป็นอ่าน่าจะเป็น mix ระหว่าง mix อ่า mix ไอ้ raspberry กับ blackberry นะคะ คุณแม่จำชื่อไม่ได้ อันนี้ไร้หนามนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมมีดอก แล้วก็จะมีลูกแล้วด้วยเห็นไหมคะ น้องทอมมี่ชอบมาเด็ดกินใช่ไหมครับลูก โอ้โห กินอะไรครับ
Perfect
ได้มาอีกแล้วหนึ่งลูกครับ
strawberry.
<laughs> อร่อยไหมลูก อืม สตรอเบอรี่สดๆจากสวนอร่อยนะคะ ไร้สารพิษค่ะ เป็นออร์แกนิกนะคะ เห็นไหมดอกเต็มเลยนะคะ mix เอ่อ ราสเบอรี่ของคุณแม่ เต็มเลยค่ะ โอ้ย ปีนี้ได้เพียบ แล้วก็มีเอ่อช่อที่เพิ่งแทงขึ้นมาด้วยนะคะ ไอ้ที่เป็นเถาที่มีดอกนี่ก็คือเถาจากปีที่แล้วนะคะ เนี่ย อันนี้คือปีที่แล้ว แต่ว่าอีเจ้าตรงนี้ค่ะ ที่แทงช่อขึ้นมาอ่อนๆเนี่ยจะเป็นอ่าเป็นเป็นช่อใหม่นะคะ คุณแม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ให้ลูกปีนี้หรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่ให้ก็คือน่าจะเป็นรอปีหน้านะคะ อืม สวนของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ เราปลูกผสมผสาน มีผักมีผลไม้มีดอกไม้นะคะ เพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ขอจบคลิปวิดีโอไว้ที่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ้านสวนออร์แกนิก ยู เอส เอ ด้วยนะคะ ถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ